เหลือเชื่อ ปรับฮวงจุ้ยบ้านหรือร้านค้าและที่อยู่อาศัยต่างๆด้วยตัวเองง่ายๆ เพียงสวดพระคาถาบทนี้5 จบ หลวงปู่เมตตาช่วยเหลือพลิกชะตาชีวิต เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี จากดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การเงินการงานราบรื่นเจริญรุ่งเรือง และจะช่วยให้มั่งคั่งร่ำรวย บทนี้พิสูจน์มาแล้ว ใช้ได้ดี เห็นผลจริงทันตาอย่างแน่นอน 100% ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมมีคาถาดีๆมาฝากครับ เป็นสุดยอดพระคาถาสำหรับปรับภพภูมิและฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ห้องนอน ห้องเช่า คอนโด โรงแรม หรือร้านขายของต่างๆ ซึ่งจะสามารถปรับแก้ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยตัวของเราเอง โดยที่ไม่ต้องไปแสวงหาพึ่งพาสินแสให้เสียตังค์แต่อย่างใดครับ ซึ่งวิธีที่ผมนำมาแนะนำก็คือ การสวดพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ดูแห่งวัดสแกครับ โดยมีชื่อว่าพระคาถามหาจักรพรรดิซึ่งถือเป็นพระคาถาที่รวมพุทธคุณไว้ครอบจักรวาล มีพลานุภาพมากมายเหนือจะบรรยาย ทั้งช่วยปรับในเรื่องต่างๆ จากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี หรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ และยังถือเป็นการสวดเพื่อแผ่เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อปรับภพภูมิต่างๆให้เขาสูงขึ้นไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าท่านเขาเหล่านั้นจะอยู่ที่ใดก็ตามในบริเวณบ้าน ตามถนน ตามตลาด หรือตามที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้หมดทั้งสิ้นครับ โดยวิชานี้เราสามารถทำได้แม้เรายังไม่มีตาทิพย์ดังเช่นพระอริยสงฆ์ไม่อาจเห็นรูปกายของโอปาติกะที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตาม ขอเพียงแค่จิตของเรามีความใสสะอาดมากพอ และน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็นบุญเมตตาและหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้ขังดีแล้วครับ ซึ่งการแผ่ครอบบุญนี้สามารถใช้กับคนที่มีความปรารถนาหวังดี หรือแม้กระทั่งกับศัตรูก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยจะเปลี่ยนให้เขากลับกลายมาเป็นมิตรที่ดี เพียงแค่ให้เรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้เป็นการทำใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นที่พึ่งการไม่ถือโกรธผู้ใด มีแต่ความหวังดี เป็นการทำใจให้สว่าง เมื่อใจเราสว่างฉันใดย่อมกลบความมืดได้ฉันนั้นครับ วิธีการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิหรือปรับฮวงจุ้ยบ้านและที่อยู่อาศัย มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ให้ท่านทำจิตน้อมรำลึกถึงพระพุทธรูปปางพระมหาจักรพรรดิหรือพระพุทธรูปที่ทรงเครื่อง แล้วตั้งสวดนะโมสามจบ เสร็จแล้วกราบลงสามครั้ง ตามด้วยบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิโดยให้สวดจำนวน 3 จบ 5 จบ 7 จบ 9 จบ 108 จบ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถเลือกสวดเอากี่จบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องสวดทั้งหมดตามที่ผมเสนอมานี้ จะสวด 5 จบก็ได้ 3 จบก็ดี หรือ 7 จบ 9 จบก็ไม่ผิดฉันใดครับ หรือสวดตามกำลังวันได้ยิ่งมีผลดีครับ บทพระคาถามหาจักรพรรดิว่าดังนี้ครับ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวรีจมหาเถลัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้ หากกระผมพูดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังท่านไหนชื่นชอบ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับ หากท่านไหนมีความคิดเห็นสงสัยในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ